สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับเมื่อนี้สิพามาถอนมันครับเมื่อนี้นะครับ ถอนมันเดือนหกนะครับ อ่า มันแปลงนี่สี่ไร่นะครับ พี่น้องมันแปลงนี่สี่ไร่นะครับมองมองภาพรวมแล้วคือสำรวจเบิ้งนะครับ นางสำรวจเบิ้งแล้วว่ามันอยากเน่านะครับ มันอยากเน่าว่าสิย้อนออกถอนออกแต่หม่องมัน เน่าแต่ว่ามันก็หลายนะครับ มันหลายแห้งนะครับก็เลยตัดสินใจถอนออกครับ แปลงนี้ แปลงนี้แปลงสี่ไร่นะครับ มันอายุหาหกเดือนนะครับมันมันอายุหาหกเดือน อ่า ใส่ปุ๋ยนะครับรองพื้นด้วยขี้ไก่นะครับ พี่น้องรองพื้นด้วยขี้ไก่ผงขี้ไก่แกบนะครับ แปลงนี้นะ บ่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ แปลงนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปสองร้อยสอบนะครับสี่ไร่นะ สองร้อยสอบเป็นขี้ไก่ผงครับ รองพื้นไป นะครับ ว่าต้นมันอยาก หมองงามกะ สูงถ่วมหัวเย็นมือนะครับ อายุหกเดือนครับพี่น้อง เบิ้งครับ เบิ้งผู้ตัดกับต้นมันใส่กันนะครับ นี่แหละครับมันอายุหกเดือนแต่ว่าเบิ้งภาพรวมแล้วนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นสิเน่าหลายนะครับสิเน่าทั่วแปลงแต่ว่ากับบ่ทันได้เกิดความเสียหายหลายปานใดนะครับ ช่วงนี้ราคามันนะครับก็กำลังปรับตัวขึ้นนะครับก็เลยตัดสินใจถอนออกซะนะครับถอนออกแล้วก็ปลูกใหม่ดีกว่านะครับอันนี้ก็มาตัด ลำมันไว้เพียไว้ถ้า ปลูก ปลูกย้อนไว้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิขุดเบิงหัวมันตัวอย่างนะครับ พี่น้อง ขุดเบิงหัวมันตัวอย่างให้พี่น้องเบิงนะครับตัวนี้รองพื้นโดยขี้ไก่นะครับใส่เถี่ยวเดียวนะครับ รองพื้นขี้ไก่ไปเถี่ยวหนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวสิพามาขุดเบิงตัวที่ อ่า ลำมันนี่สูงถ่วมหัวนี่นะครับมันสิบ้าบ้าต้นบอนะครับ ผมบ้าต้นบ้าใบบอนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวใช้เพิ่นมาขุดให้เบิงนะครับ เดี๋ยวใช้เพิ่นมาขุดให้เบิงน้ำนะครับ ตรงที่ตัด ออกไว้ต้นใหญ่ๆนะครับ มาขุดให้พี่น้องเบิ่งจักบาทเนี่ยเฝ้าตัดนะครับ นี่ครับต้นใหญ่ๆนี่อ่าเพราะว่าใส่ขี้ไก่ไปแล้วมันสิบ้าต้นบ้าใบคือ ทางพี่น้องเพิ่นสงสัยบ่นะครับ เพราะว่าอายุหกเดือนนะครับขี้ไก่รองพื้นนะครับใส่ขี้ไก่รองพื้นเดี๋ยวใส่เพิ่นขุดให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง นะครับ หัวมันกำลังงามนะครับต้นมันกำลังงามนะครับเดี๋ยวสิยกให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง อ่า ก็ ดกดีอยู่นะครับ ดกดีอยู่นะครับถือว่า ดกดีนี่ อ่า ซุ้มที่เพิ่นต้นใหญ่ๆสูงๆนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่าต้นใหญ่ดีนะครับหัวมันก็ถือว่าโอเคครับทอแขนอยู่นะครับ นะครับตัวอย่างก็ถือว่าหัวดกดีนะครับใส่ขี้ไก่ผงรองพื้นนะครับ อ่าสำหรับผู้ที่หัวมันบ่ดกนะครับหัวมันบ่ใหญ่นะครับ อ่า ถ้าฟังกันในคลิปนะครับว่าเฮ็ดจังไดนะปลูกไปแล้วนะครับมีหัวอยู่นะครับแต่ว่าหัวบ่ใหญ่นะครับอ่าผมก็ได้ลงคลิปลงหยังไป อ่า เป็นคลิปหนึ่งสองคลิปอยู่นะครับที่ลงบอกพี่น้องที่ปลูกมันแล้วมันมันดกอยู่นะครับมันเป็นหัวแต่ว่าหัวบ่ใหญ่นะครับ อ่าตัวนี้ก็คือเป็นแปลง แปลงซีไรนะครับ เพราะว่าเริ่ม เริ่มอยากเน่านะครับอยากเน่าอยากตายนะครับคล้ายๆว่าตายเพียนะครับพี่น้องเนี่ยครับ มันจะเป็นยอดลักษณะนี้นะครับพี่น้อง นะเป็น ต้นมันอยากตายน้ำนะครับ หนึ่ง สาเหตุจากน้ำฝนนะครับเพิ่นตกหึ่มนะครับตกดูนะครับเฮ็ดให้น้ำมันหึ่มนะครับน้ำมันแฉะก็เลยเฮ็ดให้เกิดเชื้อรานะครับอ่าเฮ็ดให้ต้นมัน เป็นโรคนะครับเนี่ยครับต้นมันเป็นโรคแน่นะครับแล้วก็หัวมันเน่านะครับน้ำเงานะครับ เนี่ยครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องใบร่วงนะครับใบร่วง ใบเริ่มร่วงหลายเพราะว่ามันบ่ทันได้ถึงอายุขวบที่ใบต้องร่วงนะครับแต่ว่าเราสังเกตง่ายๆนะครับเริ่ม มันเริ่ม เน่าแน่นะครับเป็นเชื้อรานะครับแล้วก็เป็น โรคนะครับ จำเป็นเราก็ต้องเอาออกครับเพราะว่ามันปล่อยไว้เนี่ย จนถึงขวบนะครับจะเกิดความเสียหายนะครับแล้วก็เฮ็ดให้เฮาเนี่ยนะครับบ่ได้ผลผลิตเต็มที่ อ่ะนี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ตัดสินใจถอนออกนะครับแปลงซีไรนี่นะครับแต่ว่าช่วงนี้กับหัวมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับหัวดีอยู่แต่ว่าถ้าเขาปล่อยไปเขาก็ อ่าบ่ได้ผลผลิตเต็มที่นะครับ เฮาสู่เฮาถอนออกนะครับแล้วก็ปลูกย้อนไม้นะครับปลูกย้อนไม้ไว้ดีกว่านะครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้นะครับ ก็คาดไว้ว่านะครับก็ บ่ต่ำกว่าไร่ละห้าตันนะครับพี่น้องปกตินะครับถ้าถึงขวบปีก็ประมาณ หกเจ็ด ตันต่อไร่นะครับ หกเจ็ด ตันต่อไร่ นะครับ แต่ตามปกตินะครับปลูก บ่ต่ำกว่า หกเจ็ด ตันต่อหนึ่งไร่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเขามาเบิ่งนะครับหกเดือนนะครับพี่น้องถ่วมหัวนะครับ นี่ครับพี่น้องผมยืนทายเลยนะครับ นะครับยืนทายนะครับ สูงยางขี้ไล่นะครับ อ่าบ่ต่ำกว่านะครับบ่ต่ำกว่า เมตรห้าสิบอ่าเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะครับพี่น้อง นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนได้คุ้มหญ้าแล้วก็ไม่มีปัญหาครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็เป็นการที่ว่ามันเฮานี่ มันเริ่มเน่าหลายนะครับเริ่มเน่าหลายเฮาก็ต้องเอาออกครับพี่น้อง ก็สิบ่เหลือหยังนะครับบ่ได้หยังได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้เต็มที่นะครับพี่น้องมันก็เสียเวลาเฮาซื่อนะครับเพราะว่าปีนี้ฝนฟ้ามันตกดีนะครับอ่าฝนมัน ถือว่าตกดีนะครับ ปีนี้ก็เลยเฮ็ดให้มันน้ำเน่านะครับเน่าเร็วเริ่มเน่าหลายนะครับ อ่าเน่าทั่วแปลง แต่ว่าก็กำลังเริ่มเน่านะครับกำลังเริ่มเน่าจำเป็นต่อออกช่วงนี้ก็ราคาก็ดีนะครับราคาก็พุ่งราคาก็ดีแน่นะครับ อ่า ก็เลยตัดสินใจเอาออกซะนะครับแล้วก็ปลูกใหม่นะครับลำมันก็จะเอาตัวเก่านี่แหละนะครับพี่น้อง อ่าปลูกย้อนไว้นะครับ คัดเอาแต่ต้นงามๆนะครับอ่าต้นพอดีนะครับ อ่า ก็สิต้นอยู่ประมาณนี้นะครับลำต้นก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับอย่าเอาใหญ่เกินไปนะครับพี่น้องใหญ่เกินไปบ่ดีเด้นะครับอ่าส่วนใหญ่เพิ่นว่าเอาลำใหญ่ๆไว้นะครับ อ่าหัวมันสิใหญ่สิดกดีนะครับคิดผิดแล้วนะครับพี่น้องเอาลำพอดีพอดีนะครับอย่าเอาใหญ่เกินไปนะครับลำอย่าให้ใหญ่เกินไป เอามาแล้วปลูกกับบ่ดีนะครับ เกิดอยู่แต่ว่าสู่ลำน้อยเฮาบ่ได้เด้ลำพอดีพอดีเฮานี่นะครับทอนี่มือนะครับทอนี่มือหรือสองนิ้วมือนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ นี่คือลำที่พอดีนะครับพี่น้อง นะครับ ลำที่พอดีงามๆ ก็ถือว่าแปลงนี้นะครับสิถอนให้พี่น้องเมืองนี่ก็ประมาณเจ็ดไร่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นการตัดลำมันออกซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจังสิพาเบิ่งหัวมันอีกแค่นึงนะครับ ถอนมันอายุหกเดือนหาหาเดือนหกเดือนนะครับปลูกเมษานะครับ เมษาพฤษภาเนี่ยนะครับปลูก แล้วบัดที่นี่ก็คือเกิดความเสียหายจากการ ฝนที่ตกหนักหรือฝนตกดูนะครับเฮ็ดให้น้ำมันหึมนะครับเป็นสาเหตุเฮ็ดให้หัวมันเน่าอันดับแรกเลยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องถอนออกนะครับพี่น้อง ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ